คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงครับผมเราก็มาอยู่เกมอาแปะ caishen wins เหมือนเดิมนะครับนะก็อยู่ในช่วง Lucky Time นะครับนะตอนแรกก็ไปจัดเกมมาจอง2มาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับแล้วก็เรามาต่อกับเกมอาแปะเลยนะครับทุกคนนะ กลุ่ม Lucky Time ก็เนี้ยประมาณนี้เลยกลุ่มพูดคุยนะเป็นกลุ่มคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับนะเป็นกลุ่มที่จะเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์การให้กับเรานะครับดีกว่าช่วงเวลาปกตินั่นเองนะครับนะหรือว่าเราจะเล่นนอกเวลานะครับเราก็มาสอบถามในกลุ่มได้เลยครับว่าเกมไหนกำลังมาบ้างเราก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะครับดีกว่าเราเล่นคนเดียวนะเล่นคนเดียวมันงงๆเรามาเล่นเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวแบบนี้มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเรามากกว่านะครับนะแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ได้ 100% ซะทุกรอบนะมันไม่ได้มีเสียนะครับผมนะเข้ากลุ่มนะครับก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะผมปักหมุดให้แล้วนะครับผมมาลุยกันนะครับก็ 1,000 นะครับนะต่อมาจากเกมมาจอง2เลยนะ มาจัดเบ็ด6ไปเลยครับผม เดี๋ยวก่อนซื้อเรามาปั่นเล่นๆสัก30หมุนนะครับนะ ลุ้นสัก30หมุนก่อนนะครับว่าเผื่อมันจะมาไหมนะครับนะมานอกหรือว่าเข้าฟรีก็ มาลุ้นกันนะครับทุกคนแล้วก็กำไรมาต่อกำไรนั่นเองนะครับ ตึ๊ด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  ปั๊บเจเบ้า ปกติอะแปะคือเรามาซื้อใช่ไหมแต่เนี่ยก็แบบมาปั่นก่อนสักนิดแล้วกันนะคิวไหมไม่คิวครับนะ <laughs> ปั๊บปั๊บ โอ้โห เงียบไปเลย เงียบเลยว่ะเฮ้ย อังเปาอังเปาไม่แถวสอง อังเปา โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมยาก แปะว่าไงแปะลูกรักคือ ที่เขาเรียกว่าแปะนรกที่ผมเรียกแปะนรกรู้ไหมเพราะอะไรทุกคนนะเพราะว่า เราจะเล่นได้หรือว่าเสียเนี่ยส่วนมากผมก็มาจากเกมแปะนะหลักๆเลยเพราะ ในช่องเนี้ยผมไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยนะทุกคนเล่นแต่เกมแปะนี่แหละนะแต่ว่าเป็นช่องใหม่เนี่ยผมก็จะเล่นแบบหลากหลายเกมนะครับนะ ไปตามในช่วงของ Lucky Time หรือว่าทำในกลุ่มนะครับนะ ก็คือบอกเลยไปหลายเกมอะนะครับไม่ได้เน้นเกมใดเกมหนึ่งนะครับนะแต่ว่าช่องเนี้ย ผมเนี่ยแปะเป็นหลักเลยนะครับ เกมอื่นนอกจากเกมใหม่ ที่เหลือเกมแปะหมดเลย บอกได้คำเดียวอยู่แต่อาแปะวันๆเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับนะวันหนึ่งก็จัดสักรอบสองรอบนะแล้วแต่วันนะครับนะ มา เดี๋ยวเรามาซื้อกันไม้แรกเลยนะครับ แล้วแต่วันว่าเรา บางครั้งเราไม่ผมเองก็ไม่ได้ว่างไง ปาม มา10 คูณ 8ครับมา เอาเท่าไหร่ดี12 คูณ 16ไหม หรือว่าเท่าไหร่ดีไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ12 คูณ 16เนี่ย หรือว่า16 คูณ 12เอาไงดี16 คูณ 12ไหมอ่ะ เปลี่ยนบ้างว่ะ ลองเปลี่ยนดูนะครับทุกคนปกติเรา จะ12 คูณ 16เยอะส่วนมากรอบนี้เรามา16 คูณ 12ดูปะ เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างทุกคนนะ อาแปะมันมีให้เล่นแบบหลาย วิธีมากนะ การกดการอะไรแล้วก็เราต้องการตัวคูณเท่าไหร่โอ้โหมีเยอะอ่ะ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยเวลาเราจะกดเนี่ย ให้ผมแนะนำนะให้เราตั้งใจไว้เลยนะ ว่าเราจะกดเท่าไหร่ แล้วเราก็กดตามนั้นตามที่เราตั้งเอาไว้เราอย่ากดแบบ ลังเลด้วยนะอย่างลังเลเด็ดขาด เราตั้งไว้ชัดเจนว่าจะกดเท่าไหร่นะหมุนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับนะเราเป็นอย่าลังเลหาว่าลังเลผมบอกได้คำเดียวว่า เดี๋ยวอยากไปต่อเดี๋ยวอยากไปต่อหรือสุดท้ายครับตกดำปุ๊บไม่ได้เล่นนะฮะ <laughs> แต่ผมว่านะ ก็อย่าไปหมุนเยอะทุกคนนะน่าอย่าไปเกิน14หมุนนะมันก็16นะประมาณนั้นนะ อย่าไปเล่นเลย10ไอ้คูณ20น่ะ นานๆครั้งอ่ะผมบอกเลยเพราะที่ผมก็เคยพูดบ่อยนะทุกคนว่านานๆครั้งเล่นได้ เพราะว่ามัน บางครั้งมันก็ไม่ได้จ่ายให้ทุกคนนะคูณ20อ่ะได้กำไรอยู่นะได้กำไรอยู่นะ300ใช่ไหมเป็น6ได้ตอนนี้700กว่าบาทแล้วว่ะ ลุ้นเยอะอยู่ ไม่ขี้เร่ไม่ขี้เร่ได้อยู่ได้กำไรอยู่ เอ้ยอ่ะ3หมุนสุดท้ายว้าวแล้วหนึ่ง เอ้ย มาเปล่า เอ้ยมาบ้าแม่แต่ลูกรักเด้อ เวลาแปะ แตกว่าอะไรเนี่ยเราต้องเรียกว่าแปะลูกรักนะครับนะหาว่ามันแดกเราค่อยด่ามันนะครับนะว่าเป็นแปะนรก <laughs> ไม่เข้าว่ะ10ไหมแถวแรก10ไหมแถวแรก10ไหมไม่10ครับ แต่ปลาทองลงครับ ไหนเท่าไหร่แล้ววะ208ได้มาตอนนี้979แล้วนะครับนะทุกคน อ่ะหมุนสุดท้ายครับ ไม่จ่ายวะเฮ้ย979ครับทุกคนถือว่ากำไรนะครับมา ผมขออนุญาตขึ้นไปเบ็ด10นะไป ก็ถือว่าเราในส่วนกำไรเรามาซื้อต่อนะครับทุกคนนะ จะมา หาว่าเข้าเลยนะผมก็ไม่ไปต่อนะ หาว่าไม่ตกดำนะในกรณีที่ไม่ตกดำเนี่ยผมก็ไม่ไปต่อนะมันจะได้กำไรเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับว่าทุนเรา ก็ถือว่าเอากำไรมาเล่นน่ะนะ เหมือนเดิมปะ หรือว่า ไงดี เมื่อกี้บอกท่านผู้ชมเลยว่าอย่าลังเลนะมาลังเลซะเอง ลังเลซะงั้น มา14ครับ จัดไปครับทุกคน16แล้วก็ มา16คูณ12เหมือนเดิมนะครับ แต่ต่างที่ว่า bet คนละ bet นะเมื่อกี้ bet 6รอบนี้ bet 10 150จัดโอ้โหเออะ นัวเอไหลวะ นี่มาไง โอ้โห อยู่228ครับ ไป10เราซื้อไป500ใช่ไหมทุกคนเราต้องลุ้นให้มันได้ทุนคืนก่อนนะครับอันดับแรก10ไหม10ไปครับวายมาสวย เคไหล306อ่ะเราได้ทุนคืนนะครับมานี่เราได้ทุนคืนมาแล้วนะครับ อีก10หมุนที่เหลืออีก10หมุนที่เหลือนะ กำไรเท่าไหร่เอ่ย กำไรจะได้เท่าไหร่เอ่ยครับทุกคน เอ๋ย อ้าว มาสู่โอ้โห720เอาดิได้แล้วว่ะเลิกจบมานี่เลิกครับ นะจบมานี่คือเลิกครับ ไงคือเราก็ได้กำไรมาเท่าตัวแล้วครับทุกคน อีก4หมุนครับ ว้าวว้าวว้าว อุ้ยปะระไอชิงฉับ เจ 10K 10K แปะนอนเปล่า <laughs> คือช็อตอย่างนั้นทุกคนเราต้องลุ้นแปะนอนมาเว้ย <laughs> อ่ะหมุนสุดท้ายหมดเลยดีกว่า246ครับทุกคนนะก็หมดนะครับ เมื่อกี้หมุนสุดท้ายพอดี ได้มา 1,866 ทุกคนนะได้กำไรมาแบบ ปัดเศษไป เอดูดิปัดเศษดิปัดเศษดิ ดิดูดิดิชิงฉับชิงฉับ ชิงฉับดูมันดิ นี่ปัดเศษยังเข้าอ่ะ นะครับทุกคนก็เราเอากำไรมาซื้อต่อนะครับนั้นได้ มาทั้งหมดตอนนี้ ได้เพิ่มขึ้นมา 1,900 กว่าบาทนะครับทุกคนเกือบ 2,000 นะครับนะจากที่ว่า 1,000 นะครับพามา ก็2เกมที่จัดมานะครับมาจอง2แล้วก็แปะนะครับ เริ่มที่มาจอง2นะครับทุกคนได้ ทุนเท่าไหร่วะทุน200ฮะทุน200ตอนนี้เรามารวมกับ2เกมนะครับได้มา 2,900 กำไร 2,600 เอ้ย 2,700 โดยรวม2เกมนะทุกคนผมได้กำไรประมาณ 2,700 แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมเราเอากำไรแบบ มาต่อ เราอย่าซ้ำเกมเดิมตอนที่มันแจกแล้วเราอย่าไปซ้ำเกมเดิมทุกคนนะบางทีมันจะดูดคืนจนหมดนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะให้เปลี่ยนเกมหรือไม่ก็อาจจะหยุดไปสักพักหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนอ่ะ โอเคครับทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะส่วนกลุ่ม Lucky Time นะครับก็เข้ากลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย